จำพ่อเขาว่ากลัวสิได้กินเนาะเขาว่า
เออควรในกลุ่มเลย ปลาไข่ครับมื้อนี้ ฝนตก
เต็มท้องเลย
ปลาขึ้นปลาเต็มเลย
แกงไข่ปลา
เออ ซดฮ้อนๆเลยครับนี่คนในกลุ่มเลย ซดฮ้อนๆลวกปากซ้ำ
ปลาทูหมักค่ะ ปลาทูหมักย่างหอมๆ
เออ
กินกับแจ่วบองอร่อยอร่อย
อันนี้แจ่วบองครับ ป่นผักลวก ปลาครับปลาอยู่ทงสวนหลานองศากะตาเหมือน ต้มปลา ไก่ใส่อิหยังนี่ ใบบักขามอ่อนแล้วก็
ผักขะแยง
ผักขะแยงครับ เชิญนะครับพี่น้อง ไผอยากกินต้มปลาหากินเองน้ำขึ้นแล้ว
แอนใส่แอนเอาแล้วนะหนู
ฮะ
ลูกปุ๊กแอน